สรุปแลกไกรกลัวผีใช่ไหมแลกกผีใช่ไหมเยวแจ็คเนนล่นเกมีนะเดี๋ยวท้ามาเดีท้าเดีท้านี่เราท้าเราท้าเอาเดี๋ยวเราท้าเน,นเกมนี้เราท้าร้อยนึงคิดด้วยเราจะดนี่เกมนี้เกมนี้นาดิท้าทาเาเก,ากมเนี้ยเไกกดมาี ีย๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่แลกันโอเคผมรับคำท้าครับโอเคมาตามคำท้านะฮะก็กล่าวสวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแบกกายคนเดิมนะฮะและตอนนี้เราอยู่กันในวงฟรอ่นะฮะเอาละ เนื่องจากว่าพ่ยเ,เชียร์เกมดังเกินแป๊บนะครึ่งเดียวพอนี่ครึ่งเดียวจริงดิเชียร์ครึ่งเดียวมัินดังอ่ะอะไรวะเนี่ยโอเคเนื่องจากว่าในคลิปไลฟ์ของชิฟคอนนะฮะผมก็ได้ทำการอ่าให้นางไปดูไม่น่าให้นางไปดูเลยดีกว่าคือ <laughs> คือแบบไอเราก็ไม่คิดว่านางจะแบบท้าเราไงเออ ตี๋แบบเอ้ยนางไม่น่าไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งเ้ยแบบแค่ให้เปิดดูเล่นๆแบบเออแก้แก้แบบขำ,ขำๆอะไรอย่างงี้ไปไปมาๆครับสรุปแล้วครับ <c oughs> นางท้าผมนะฮะให้หมาเล่นเกมนี้นะฮะโอเคเราจะไม่พูดเพิมกับเพจแล้วละมาลุยกันเลยโอ้โหอีย,เ,อย,เ,อยเกมดี เห็นขาเนี่ยเสียงดีผมเปิดไดบ้าะวะมามามาๆฮ้ยเนี่ยเสียงดีจัด เบาวหน่อรฮไม่ไหวละดังเกินเห็นนะเ <c oughs> จ๋ง้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบซึ่งตอนนี้เราอยู่ชั้นแปดใช่ไหมเฮ้ยกี่คืออะไรอ่ะไม่บอกเหรอจริงดิเรากดชั้นหนึ่งโอเคเราแน่จะต้องไปชั้นหนึ่งนะครับ เอ้าเชื่ออะไรเนี่ยเชื่อเหรอวะเอเอชิดผ่ายแล้วนั่นนี่นะคับเดทำไมไม่ปิดตามให้มาดีๆวะ ถือไปไม่ได้อะถามจริงดีปะ่ะนีเจเนอเรเตอร์ไอ้สว์โคตรมืดเห็นั้นเราต้องไปทางไหนอ,อ่ะอ๋อประตูป <c oughs> <c oughs> ตดไม่ได้อีกไม่ได้ คือเราต้องไปทำนี้จริงใช่ไหมเค okay, ต้องไปทำนี้ Wait what uh, Hello Oh my god <c oughs> กำลังดเน่าได้ที่เลย <c oughs> ว่ากลับไปโดนแน่เลย เคยกลับก่อนลนะเที่ทททยวไปทำไหนวะเที่ยวไปทำไหนอ่ะคือคือแบบกูกูหันเพิ่มไม่ได้เหรอ,อจริงดิคมอแกูต้องมาทางนี้จริงใช่ไหมได้กต่ังมีเสี่ยวหัวใจเต้น โอ้โหคุณได้น้ำหนักคุณได้ไปฉายเอ็จริงดิชี้อะมันกระพริบตาได้เหรอจริงดิไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ The fuck The fuck What the fuck เชี่อเหรอวะ นี่ก็ไปไม่ได้โอเคเชี่อเลยว่าเนทาร์ออนเจนเนเรเตอร์โอเคเราต้องน่าจะต้องแถนนี้แล้วนละโอ้กูอยู่ที่ไหนของกูเนีย่ยเนี่ยบวกเอตเทนชั่นำเตือนเอสแอนเจเจอร์เลแมนนีอ็กอไตัวดีเซลแมนนี่แอกอะ

Are you here? ว่าจ๊ะอะยูเ e ียสนน่ะเชี่ยวโคตใหญ่เลยไม่เอาดีกว่ากมกลัวมันมันตามกูแน่เลยอะแต่จริงๆนะเชื่อคดเล่นนะ่ะเล่น,เล,นเล่นจริงอันนี้เล่นจริงออนักกูกูกูต้องไปทางนั้นใช่ป่ะคือคือกูต้องไปทางนั้นใช่ไหม ไอสัตว์นี้โผล่ไปเอาเอาเข้าไปเหี้ยเฮ้ยต้องไปจริงใช่ไหมเนี่ยต้องเดินผ่านมือใช่ไหมออกไปได้เหี้ยเดี๋ยวไอ้สาระดิไงไง อย่าเช่ยนะเอาหายเที่ยวโตมึงก็ตั้งใจมึงหายไปไหนวะหวะกะ่รอ่ะเฮ้ยอไกชีส damn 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 Now the fucked up man รหัสก็ไม่ให้เดี๋ยวมงมารอกูอีกรหัสเชื่อว่ะสองห้าสามศูนย์ป่ะนี่จะเนทีเตอร์อยู่ข้างในนี่ไงอีนยี้เป็นกูกูมุดไปทังนั้นเลยจริงๆกูไม่มานั่งหาปริศนงปริศนาเฮียอะไรอย่างนี้หรอกจริงๆกัวฮองหนีแน หายเหี้ยหายตีอย่างเงี้ยหายสุ่มปะกลัวต้องสุ่มแล้วแหละเดี๋ยวนะขออ่านสักหน่ออ่านรหัสอยู่หลังคอมพิบบเวบบเวตอรคอมพิวเตรตู้รหัสอยู่หลังตู้ใช่ไหมห้องอุปกรณ์นะฮะอยู่หลังตู้งั้นก็แสดงว่า,าสัตว์ตู้มันก็เยอะเหลือเกินคือประเด็นนะ่ะตู้ ตู้มันมีอยู่สามตู้เว้ยคือเปเอ,อ,อย่างที่รหัสกี่หลังตู้เนี่ยตู้สักตู้หนึ่งเดี๋ยว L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  เดี๋ยวนะ L L ใช่ปะ L คืออะไร L ับ e u e i t i o n m a k คือคือมึงถามงี้กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย L กับ q u e s t i o n m a k เนี่ยคือกูต้องเตืนอนย้อน a อ t o Park นอนคว่ำอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่นยโดนแน่เลย เอ,อี๋ยวคุมาฟังเสียงนะเครียดหรือเปล่าเรียดวะไม่ยตาเต็มไปหมดเลยเครียดหรือเปล่ตู้นี้ก็เ,เปิดไม่ได้ไอ้สัตว์ซาวซาวมันจะบิ้วไปละซาวมันจะบิ้วกูมากไปละเปิดเป็นกูเปิดตู้ไป็นแถวจริงๆ กูไม่มานั่งงมปริศนาอย่างนี้หรอกเพื่อนที่่เราก็เสียไปเปิดอีที่ นอกไปใช่วหมเชื่อมันออกมันแน่เลยใช่ไหมกูว่าใช่เสียงมันเดินไปทางซ้ายลึกีเดียว มันบอกอะไรนะเอลเอลกับควิเชนมาแล้วบ,บอกเอลเอลกับควิเชนมาคืออะไรวะนี่มันเดินไปทางนี้ใช่ปะกูว่าใช่กูว่าใช่กูว่าใช่แหละเอ้ยที่ไม่พังให้คุณไหนละ่ะตู้ก็เปิดไม่ได้แม่งบอกรหัสอยู่หลังตู้ไอ้ห้องนี้คืออะไรอ่ะ เข้าไปแล้วก็มีเสียงเวนเว้นเยี่อเหรอวะแต่ข้างในตู้ตาม,มันก็มองไปเรื่อยนะจริงๆตามมองตามเลยโอ้นาจุนี่อยู่ก,กลางศูนย์อี้ยกูหาแทบตายเนี่ยแหละขากลับเนี่ยแหละโดนแน่ๆกูอะ พวกห้องนั้นห้องสปอร์ตมนแน่น,นอนเลยซ้ายมือขวาเคลียร์ไปผู้ป่าหาไปเถอะไอ้เจ้าทหารหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เสียงเปิดประตูแม่งโอปมาอย่างอื่นไปลองวุ่นจะปะเสายเงียบปะเคลียหรอวะว่ากูเจอแน่เเจอแน่เน่ะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะเคีย มาทำฟัดยังไงเพื่อนไปอ่ะปะอย่าแล้วเว้ยกูมีโคปากูมีผ้า,า,าชายยัยแล้วเว้ย จบแค่นี้เหรอว่าไม่ว่าไม่ใช่แค่นี้เหรอเอาจริงดิเช่คแค่นี้เหรอยังได้ยินเสียงเดินอยู่เลยเช่คแค่นี้เหรอจริงดิ ว่าจบจริงโอเคถือว่าจบไปว่าจบอะจบจริงๆอะอ่ะแค่นี้เหรอจริงดิโอเคก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับวองดอนะฮะไม่ใช่วองดอวองฟรอร์โอเคก็ตามคำขอและตามตามคำท้าทำตามคำท้าแลวนะ,ะที่ป้อนนะฮะวันนี้จบแค่นี้แหละฮะเดีย๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามชิปพอนซีเฮดด้วยนะฮะก็น่ารักอยู่วี <c oughs> ทู๊บเป็นนาเป็นสายวีทู๊บนะ,ะก็ไปติดตามกันด้วยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เข้าตัวก่อนนะฮะรู้สึกเดอดฟักมากคือเดือดฟลักจริง,งนะเ,เกมเกมต้่งทำกูเดอดฟักมากเลยเอาอย่ดงนี้ก่อนรีวิวรีวิวช่วงท้ายก่อนจากแล้วกันนะฮะอ่ะ คือส่วนตัวผมว่า,วาเกมนี้มันค่อนข้างเล่นกับอารมณ์เล่นอารมณ์อยู่จริงแม่งเล่นกับอารมณ์กูมากเลยนะฮะโอเคยังไงก็จบคลิปเพีีงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย